สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เราจะมาวาดรูปคิทแคทกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาลากเส้นเป็นซองของคิทแคทกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาวาดวงรีไว้นะคะ เพื่อจะทำเป็นหน้าซองคิทแคทค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เรามาวาดกรอบของช็อกโกแลตไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วมาเติมหน้าตาให้ห่อคิทแคทของเรากันค่ะ เพื่อความน่ารัก ต่อจากนั้นมาเขียนคำว่าคิทแคทกันค่ะ บนหน้าซองคิทแคทของเรานี่เอง เมื่อเสร็จแล้วมาเติมรายละเอียดให้ช็อกโกแลตของเรากันค่ะ เสร็จแล้วมาลงลายเส้นคิทแคทให้หนาขึ้นมาหน่อยค่ะ ต่อจากนั้นมาระบายสีกันเลย โดยซองคิทแคทนะคะจะเป็นสีแดง คำว่าคิทแคทก็เป็นสีแดงด้วยค่ะ โดยเว้นวงกลมตรงกลางไว้นะคะ ให้เป็นสีขาวค่ะ ต่อมาเรามาระบายสีช็อกโกแลตกันเลยค่ะ แน่นอนต้องเป็นสีน้ำตาล โดยสีน้ำตาลอ่อนนะคะ จะเป็นชิ้นด้านในของคิทแคทค่ะ ส่วนขอบๆด้านนอกนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ เสร็จแล้วมาตกแต่งรายละเอียดนิดหน่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วคิทแคทของเราเป็นยังไงบ้างคะ น่ารักใช่ไหมคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบวาดรูป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ